ต่อกันที่ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB นะครับได้มีการจับกุมตัวคนร้ายใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อแล้วก็มีการตระเวนก่อเหตุซ้ำในพื้นที่ภาคอีสานโดยคนผิดนี่นะครับสารภาพอ้างว่าหาเงินไปใช้หนี้นอกระบบครับ ไปกันที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB นะครับโดยกองบังคับการปราบปรามหรือบกป.ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการกองปราบปรามแถลงร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมในการร่วมกันจับกุมนายจำเนียนอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับแล้วก็มีหมายจับศาลจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธมีการปิดบังใบหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหรือว่าจำหน้าได้นั่นเองครับ อีกทั้งมีการใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุมข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดหรือจำนนต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั้นหรือของผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นและพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุอันควรสถานที่จับกุมก็คือบริเวณแคมป์คนงานในพื้นที่ตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานที่จังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้ครับ สอบสวนให้การรับสารภาพต้องการหาเงินไปใช้หนี้นอกระบบแบบรายวันวันละกว่าแสนบาทโอ้โหเนี่ยฮะต้องใช้หนี้ขนาดนี้เลยเหรอนะนะฮะวันละกว่าแสนบาท
อืม ค่ะ
จนหาเงินหมุนไม่ทันซึ่งก่อนเกิดเหตุนี่นะครับได้มีการจอดรถนอนแล้วก็คิดตัดสินใจอยู่ภายในปั๊มน้ำมันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็หลังจากที่ตัดสินใจได้ก็เลยลงมือก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนี่นะครับก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ช่วงเวลาที่ก่อเหตุก็คือตีสี่เศษๆนะครับของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยพฤติการจากกรณีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีเหตุคนร้ายก่อเหตุอุกอาจใช้อาวุธมีดปลายแหลมจี้ชิงทรัพย์พนักงานร้านสะดวกซื้อในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ต่อเนื่องมายังพื้นที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้เงินสดไปจำนวนหนึ่งหลังจากนั้นขับขี่รถยนต์กระบะหลบหนีไป เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความหวาดกลัวให้แก่พนักงานร้านสะดวกซื้อและประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างมาก ซึ่งภายหลังทางผู้เสียหายได้มีการร้องขอให้ทางตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB โดยกองบังคับการปราบปรามก็คือกองปราบนะครับ ช่วยสืบสวนติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว สุดท้ายก็สามารถจับกลุ่มตัวได้นั่นเองครับ
พี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดยกองบังคับการปราบปรามนะครับ ก็มีข่าวที่จะประชาสัมพันธ์ นะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเพื่อเป็นเรื่องของการเตือนภัย นะครับ สำหรับเคสนี้นะครับเป็นเคสที่ เรามีการจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ นะครับคดีนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ได้มีคนร้ายนะครับเป็นชายนะครับก่อเหตุใช้อาวุธมีดนะครับ ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ นะครับในพื้นที่ เมืองขอนแก่น นะครับ จากนั้นเนี่ย คนร้ายรายเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีทำแผนพฤติกรรมในลักษณะเดียวกันนะครับไปก่อเหตุ อีกร้อยกว่าโลเนี่ยในอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่อำเภอเมืองเมืองสวง นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ จากเคสดังกล่าวเนี่ยนะครับ จากการติดตามเฝ้าระวังข้อมูลของทางกองบังคับการปราบปรามนะครับได้ข้อมูลเบาะแสน่าเชื่อว่า คนร้ายที่ก่อเหตุนะครับน่าจะเป็น บุคคลคนเดียวกันนะครับจากตำหนิรูปพรรณอะไรต่างๆนะครับเลยทำการใช้ ศูนย์ข้อมูล Big Data ของเรานะครับในการประมวลผลคัดเลือก นะกลุ่มรถที่ใช้ก่อเหตุนะครับรวมถึง ติดตาม กล้องต่างๆนะครับทำให้สามารถ พิสูจน์ทราบได้ว่า นะครับคนร้ายรายนี้นะครับ ก็คือนายจำเนียนนะครับอายุ สี่สิบสี่ ปี นะครับ จึงได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานให้ภาคสวนนะครับ ทางสภ.เมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ขออนุมัติศาลจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับออกหมายจับกุมนะครับ นายจำเนียนนะครับผู้ต้องหาในความผิดฐานชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน นะครับโดยมีอาวุธนะครับ โดยมอมหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหรือจำหน้าได้นะครับโดยใช้ยานพาหนะ เพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปนะครับหรือเพื่อให้พ้นการจับกุม นะครับ รวมถึงความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดนะครับโดยทำให้กลัว นะครับว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพนะครับและพาอาวุธ นะครับซึ่งอัตราโทษในความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ยนะครับโดยมีอาวุธหรือใช้ยานพาหนะเนี่ยนะครับ ก็คือปกตินะครับในชิงทรัพย์ ในเรื่องชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือชิงทรัพย์โดยการมอมหรือ มอมหน้า หรือทำไม่ให้ผู้อื่นจำหน้าได้เนี่ย ก็เป็นความผิดตามมาตราสามสามเก้าวรรคสามเนี่ยนะครับอัตราโทษก็สิบถึงสิบห้าปีนะครับ แต่พอมีอาวุธและใช้ยานพาหนะก็มีอัตราโทษเพิ่มขึ้นอีกกึ่งหนึ่ง นะครับของโทษดังกล่าวนะครับ ซึ่งจากการสืบสวนทราบว่าคนร้ายคือนายจำเนียนนะครับ หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยก็มีการหลบหนี มาทำไซต์งานอยู่ที่ จังหวัดนครปฐม นะครับ เอ่อเมื่อเช้านี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามก็ สามารถสืบสวนและก็ติดตามจับกุมตัวได้ นะครับ ซึ่งในชั้นจับกุมผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพครับ สำหรับเคสนี้ความสำเร็จนะครับก็คือ มีผลมาจากการใช้ฐานข้อมูลนะครับที่ทาง กองบังคับการปราบปรามนะครับได้จัดทำนะโดยท่านโดยดำริของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้จัดทำศูนย์ข้อมูล Big Data นะครับซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลนะครับ อาชญากรรมที่สำคัญรวมถึงข้อมูลต่างๆนะครับทำให้สามารถประมวลผลและก็ติดตามจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว นะครับ สำหรับเคสนี้ก็เป็นการเตือนภัย ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับที่เปิด ทำการอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ให้พึงระมัดระวังในเรื่องของการก่อเหตุในลักษณะนี้นะครับ จำนวนเงินอาจจะไม่มากนะครับ แต่ก็ เป็นจุดล่อแหลมนะครับจุดเสี่ยงในแต่ละพื้นที่นะครับเพราะมีอยู่จำนวนมากนะครับก็ขอให้พึงระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ นะครับ พี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนท่านใดมีอะไรสอบถามเรียนเชิญครับ
ตรงนี้เป็นการก่อเหตุคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ณ ณ ขณะนี้มีคนร้ายรายเดียวครับ
ทราบว่าไปอยู่เอ่อมีอาวุธไปอยู่ที่ภรรยาคือก่อเหตุแล้วแล้วก็แวะไปบ้านของภรรยาเหรอคะ
ครับก็หลังจากที่ก่อเหตุนะครับก็หลบไปอยู่ที่บ้านของ ก็ใช้คำว่าแฟนหรือภรรยานี่ฮะก็ไม่ได้จดทะเบียนกันก็ทิ้งอาวุธไว้คิดคิดว่าน่าจะทิ้งอาวุธที่นั่นเราก็ไปค้นพบเมื่อเช้าซึ่งก็ต้องพิสูจน์พิสูจน์ทราบอีกนะครับ ว่าว่าใช่อาวุธที่ก่อเหตุหรือเปล่าครับ
ที่ได้ไปประมาณเท่าไหร่คะสองแห่งอะค่ะคือเป็นลักษณะทรัพย์เงินสดหรือว่ายังไง
เป็นเงินสดฮะเป็นเงินสดเขาก็เอามีดไปจี้ที่เคาน์เตอร์แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยเอาเงินในเคาน์เตอร์ส่งมอบให้ สองที่ก็รวมกันสักประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเศษๆนะครับ ที่แรกก็ หกพัน กว่าบาทอีกที่หนึ่งก็ เก้าพัน กว่าบาทครับก็เป็นเงินที่สต็อกไว้ในเคาน์เตอร์ ขณะนั้นนะฮะหม่อมหน้าก็เป็นภาษากฎหมายนะครับเป็นข้อหาที่ที่อยู่ในเนื้อความของกฎหมายแต่จริงๆแล้วก็คือการเอาหมวกกันน็อกเต็มใบสวมหมวก
นายจำเนียน มอมหน้า
สวมเข้าไปนะครับ เวลาเดินเข้ามาในเซเว่นถ้าถ้าเจอใครใส่หมวกกันน็อกเข้ามานี่เราเราก็ต้องพึงสังเกตแล้วก็พึงระวังไว้ก่อนนะครับผิดปกติจากวิสัยคนทั่วไปนะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับไอ้ข้อหาที่ผมพูดให้สื่อมวลชนฟังเนี่ยเป็นข้อหาตามตัวบทกฎหมายนะครับ ในป.อาญามาตราสามสิบห้าวงเล็บห้านะครับก็ใช้ตัวบทลักษณะอย่างนั้นครับครับ
ภรรยาเองไม่ถูกแจ้งข้อหาด้วยใช่ไหมครับ
ยังครับยังเรายังไม่แจ้งข้อหาภรรยาครับผม
เพื่อไปหาเงินใช้หนี้รายวันอย่างเดียวหรือว่าเป็นหนี้นอกระบบอื่นๆด้วยไหมคะ
เท่าที่พบตอนนี้เขาก็เป็นหนี้นอกระบบอยู่หลักแสนแสนบาทนะครับเป็นหนี้พัวพันมา จะระยะหนึ่งก็เกือบปีละนะครับไปกู้เงินมาจากนายทุน ก็หมุนเงินไม่ออก ไปก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ยพยายามที่จะไปหาเงินนะครับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ไปนอนหลับอยู่ในปั๊มไปนอนคิดไม่ตกคิดไม่ออกอยู่หลายชั่วโมงนะครับจนถึงตีสองเนี่ยก็ตัดสินใจลงมือก่อเหตุ
พอที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชน หรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆเขาจะได้ไประมัดระวังป้องกัน ภาพวงจรปิดที่ทางร้านมีบ้างไหมครับ
เอ่อจริงๆกล้องในในร้านเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วแต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องเอ่อสอบถามไปยัง ผู้ให้บริการเจ้าของบริษัทว่าเขาจะ สะดวกอะไรแค่ไหนนะครับได้ครับได้ครับคือคือผมต้องบอกว่าเคสนี้นะครับส่วนหนึ่งก็เกิดจากการวิเคราะห์ของข้อมูล Big Data ของสอบสวนกลางเราแต่ส่วนสำคัญเลยก็คือกล้อง ซี ซี ที วี ของพี่น้องประชาชนนะครับเราไล่กล้องเนี่ยสามร้อยสิบห้ากิโลเมตรเวลากลางคืนด้วยนะครับบางช่วงกล้องทับบางช่วงไม่มีกล้อง ต้องขอบคุณไปยังพี่น้องประชาชนที่ติดกล้องไว้ตามบ้านเรือนนะครับก็เป็นประโยชน์อย่างมากช่วยเราได้เยอะมากนะครับก็ต้องประชาสัมพันธ์ไปว่าก็ขอให้พวกพี่น้องประชาชนเนี่ยมันตรวจสอบกล้องที่บ้านของท่านหรือว่าที่ สถานประกอบการร้านค้าว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับตรงนี้เรามาร่วมมือกันก็เกิดผลสำเร็จอย่างเคสนี้ครับ
เดินเข้ามาอย่างนี้เลยฮะ ใส่ใส่หมวกใส่หน้ากากเดินเข้ามา
แบบนี้แหละฮะ แต่ไม่เข้ามานี้ครับ
ถือมีดเข้ามา
คือร้านสะดวกซื้อก็ต้องเห็นอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องเตรียมเตรียมพร้อมพอสมควรนะครับแล้วก็ควรที่จะมีช่องทางที่ติดต่อสื่อสารกับตำรวจพื้นที่ได้เร็วอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ
ร้านเซเว่นอย่างเดียวเหรอฮะร้านอื่นมีไหมเจ้าอื่น
ตอนนี้เราพบแค่เซเว่นครับเราแค่เซเว่นคือ ถามว่าเคยก่อเหตุมาก่อนหน้านี้ไหมเขาก็คงไม่บอกเราเราก็จะตรวจสอบย้อนหลังไปนะครับในรอบปีหรือสองปีว่ามีเหตุคือบางทีพื้นที่เนี่ย เขาเขาไม่ทราบอย่างที่เกิดเหตุที่ขอนแก่นกับร้อยเอ็ดห่างกันเกือบร้อยห้าสิบโลนะครับสองพื้นที่นี้ก็จะไม่ทราบว่ามีเหตุต่อเนื่องลักษณะนี้แต่เราซึ่งเป็นหน่วยกลางทราบแล้วก็ก็ก็รู้เลยแล้วว่าเหตุนี้มันไม่ปกติแล้วก็ต้องเข้าไปจัดการให้เรียบร้อยครับผม
เห็นว่าหลบหนีมาที่จังหวัดนครปฐมนี่คือเขามีมาหาใครมาขอความช่วยเหลือจากใครหรือเปล่าครับ
กลับมาใช้ชีวิตที่เป็นปกติกลับมาทำงานครับกลับมาทำงานที่เป็นปกติก็คิดว่ามันคงไกลจากที่เกิดเหตุก็ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติฮะกลับมาทำงานเหมือนกับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่หมายถึงเขาเดิมเขาก็คืออยู่ที่นครปฐมแล้ว
ทำงานอยู่ที่นครปฐมครับทำงานทำงานรับเหมารายย่อยเล็กๆฮะรายเล็ก
อ๋อ
ประวัติก่อนหน้านี้ไม่มีนะ